วิธีใช้ GENIBOT กับโปรแกรม Scratch กดปุ่ม Power เพื่อเปิด GENIBOT และกดอีกครั้งเพื่อเปิดบลูทูธ รวมทั้งเปิดบลูทูธที่อุปกรณ์เชื่อมต่อด้วย กดที่ GENIBOT ในโปรแกรม Scratch แล้วกด Connect กับ GENIBOT มาเริ่มต้นคำสั่งการเคลื่อนที่กันค่ะ กดคำสั่งได้ที่หน้าจอด้านซ้าย เลือกทิศทางที่ต้องการ จากนั้นกดเริ่มต้นได้เลย สำหรับคำสั่งการเล่นดนตรี สามารถเลือกคำสั่งได้ที่หน้าจอมุมซ้ายมือ เลือกตัวโน้ตที่ต้องการ สามารถปรับจังหวะความเร็วของดนตรีได้ สามารถเปลี่ยนเครื่องดนตรีได้ มีทั้งเปียโน ฟลุต กีตาร์ และปรับระดับเสียงได้อีกด้วย คำสั่งการเคลื่อนที่ตามรอยเส้น เลือกคำสั่ง Line Follower หลังจากนั้นวาง GENIBOT บนเส้น กดอีกครั้งเพื่อเริ่ม เลือก แอล อี ดี Color เพื่อเปลี่ยนสีที่ต้องการ
ดาวน์โหลดโปรแกรม Scratch ได้แล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ Minor Smart Kids dot com.